ให้รักเก่ากลับมาเหมือนเขาเพิ่งจากไปเนี่ย เอ๊ะฉันผิดตรงไหน ฉันไม่มีเสน่ห์หรือเปล่า
อืม
ทำไมเขาถึงหนีไปหาคนใหม่หรือหมดเยื่อใยกันแล้วนะแบบที่หนึ่ง
หรือคนใหม่มันมีเสน่ห์กว่า
คนใหม่มัน
หรือเปล่า
สวยตรงไหนนะครับบางทีเนี่ย ผัวไปมีเมียน้อยสิ่งแรกที่เมียคุณเมียหลวงอยากรู้ก็คือ หน้าตามันเป็นยังไง
มันสวยกว่าฉันไหม
มันหน้าตาเป็นไงวะ
เอาแค่นี้เลย
<laughs> อยากรู้มันสวยกว่าตรงไหน
ขอแค่ได้เห็นหน้าเลยมันสวยกว่าฉันไหมเนี่ยคำถามผู้หญิงอย่างนี้เลยนะ
พอไม่สวยจะรู้สึกโล่งอกแต่รู้สึกสังเวชใจผัวแทนว่ามึงเลือกมาได้ไงเนี่ยมึงโดนของมาเนี่ย
เออ เล่าเคสพี่เออีกแล้ว
<laughs> ประมาณนั้น
เล่าเคสพี่เอ
<laughs> อันไหน
ชุติมาอีกแล้ว
อ๋อ
อ้าวอันนี้ก็ชอบไปฟังเขานะเออก็เขาให้สัมภาษณ์เขาก็บอกว่าแฟนเด็กเขาอะ
<laughs> อ๋อ
ที่ว่าเขาไปนอกใจนะปรากฏพี่เอค่ะไปจับได้
อ๋อ
แล้วพอไปเห็นหน้าผู้หญิงปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
โล่งใจ
แก่กว่ากูอีก
อ๋ออาจจะเงินเยอะกว่าหรือเปล่า
พี่เอบอกว่าแก่กว่ากูอีกคือจะเด็กกว่ากูก็ไม่ว่าเลย คืออย่างนี้ไงเออ
<laughs> อ๋อก็อาจจะมีรสนิยมแบบนี้จริงๆนะครับอาจจะชอบแนวนี้ก็ได้เนาะ
อาจจะชอบผู้หญิงอายุมากกว่า
ชอบแนวนี้ก็คือความมีเสน่ห์นั่นเองนะครับไม่ได้แปลว่าคุณอายุน้อยจะมีเสน่ห์มากกว่าหรือมากน้อยกว่าอันนี้แล้วแต่คนนะอันนี้มันเป็นเรื่องความรักมัน subjective นะครับว่าเรื่องเสน่ห์ไม่ได้แปลว่า หน้าตาสวยหรือหุ่นดีไม่เกี่ยวนะ
ความสวยความหล่อไม่ใช่ อืม
บางคนอาจจะท้วมๆแต่มีเสน่ห์ คุยเก่งคุยตลกคนอยากอยู่ใกล้นะครับผู้ชายชอบเยอะก็มีนะครับ
อืม
เพราะนั้นไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่ได้เป็นเรื่องสีผิวไม่ได้เป็นเรื่องของ ทุกอย่างเลยไม่ได้เป็นเรื่องรูปร่างไม่ได้เป็นเรื่องของว่าคุณหน้าตาสวยไม่สวยจมูกโด่งไม่โด่งไม่เกี่ยว ทุกอย่างรวมกัน มันเป็นตัวคุณมันเป็นยูนิคและถ้าคุณพอใจกับสิ่งที่คุณมีนะนั่นแหละคือเสน่ห์เบื้องต้นเลยนะคุณพอใจคุณอิ่มเอมจากข้างในคุณรู้สึกว่าตัวเองมีดีเนี่ยนะครับนั่นคือเสน่ห์คุณจะเปล่งตรงนี้ออกมาได้ง่าย